อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงอดีตท่านเจ้าคุณ ท่านมหาที่บางคนเป็นถึงเปรียญ 9แบบเดียวกับอาจารย์ ที่ต้องคดีพัวพันกับสีกากอฟอยู่ในขณะนี้ คำตอบคือจะให้ครูไปฝากอะไรถึงท่านเหล่านั้นได้ เพราะครูไม่รู้เรื่องอะไรเลย ที่มาที่ไปตื้นลึกหนาบางอย่างไรก็ไม่รู้ ท่านไหนคนไหน ถึงกับต้องปาราชิกจริงๆ หรือคนไหนไม่ถึง เป็นแค่สังฆาทิเสส กระทั่งบางคนก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลย แค่เผลอพลาดไปพัวพันเฉยๆ อย่างนี้ก็อาจจะมี แล้วโดนสื่อสารมวลชนย่ำยีเหยียดหยามเกินความเป็นจริงไป ก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ที่แต่ละคนหรือแต่ละสังคมทำไว้ ซึ่งครูผู้ไม่รู้อะไร ย่อมไม่มีคำพูดไหนๆจะฝากไปถึงได้ คำที่ครูจะฝากถึงทุกคนได้ก็มีแค่ สวนจันทร์เรือนแรมรอนสื่อตะวันปทุมธานีนี้ ยินดีต้อนรับทุกคน ไปที่ไหนไม่สบายใจ มาที่นี่สบายใจได้ เพราะแม้แต่คนทั่วไปที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แบบไม่จำกัดกลุ่มชนเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมใดๆ คือต้อนรับทุกคนบนโลก ใครจะแวะมาปิกนิก แคมปิ้ง กางเต็นท์ค้างแรม ก็อนุญาตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ยิ่งคนที่เคยบวชเรียนมานานเหมือนกัน ก็ย่อมจะเป็นคนพิเศษทั้งนั้น จะแบบรุ่นครูบาอาจารย์ ที่ท่านสึกมานาน อย่างไร้มลทินคือบริสุทธิ์ผุดผ่องนั้น สำหรับนายตะวันหรือมหาหน่วยนี้ ถ้าคนรุ่นนั้น ท่านแวะมาเยี่ยมน้องเยี่ยมลูกศิษย์ คือมาเยี่ยมมหาหน่วย ก็ย่อมจะเป็นมงคลชีวิต แก่ตัวครูหรือแก่สวนจันทร์นี้อย่างยิ่งอยู่แล้ว ทีนี้สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ ลูกลูกหลานหลาน ที่สึกมายังไม่นาน จะแบบสึกเพราะความชุลมุน เช่นน้องสมปอง หลานแพรรี่ เมื่อปีที่แล้ว พี่มหาหน่วย อาจารย์มหาอำนวย ก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้ว มาถึงคราวนี้ จะเป็นพี่เป็นเพื่อนพ้อง เป็นน้องๆคนไหนๆ ที่อยู่ในชุดพัวพันกับสีกากอล์ฟนี้ก็เหมือนกัน สวนจันทร์เรือนแรมรอนสื่อตะวันปทุมธานีนี้ ยินดีต้อนรับให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ไปที่อื่นเขาไม่ต้อนรับ มาที่นี่ก็จะมีแต่ไมตรีให้ ในฐานะคนที่เคยบวชนานด้วยกันครับ